ใช่ก็ถ่ายคลิปอยู่มอัสวสดีค่าคลิปนี้ก็มายำเย็นมาดูแตนเดินมาโซอะไรแตนเดินมาได้ไหมมาดูมานูเขาทำอะไรแตนมาดูอะไรมึงเดงมึงน้ำเงินหนูคิดใหม่นะ กินได้นะเกียนะไรเนไเขียนอไ่นะได้่ได้อไม่ต้่ดอนเอไปยเอาไปกิแล้วเราก็ให้แก้ตัวขึ้นเลยขึนๆอย่าว่ากันนะครับไนะโอเคลืมเบอังวะเอออออยทําะไกันจุลน์นะค่ับเออเป็นย่งเดมใจเย็นขานีปั๊บอ่ดัอีก

ก็ยังไม่ได้วัดใหม่ครับพักใช่ไหมไม่ต้องวัดใหม่ป้าแต่หาตำแหน่งใหม่ป้าป่าเราลองเราลองเอารถขึ้นมาเกดข้างในดีไหมได้ครับเอามาหยิบใหญ่ให้มันแน่นๆเลยดีไหมโอดีครับใช่รถละคันละคันแต่ละคันแบบแบบขึ้นแรงเลยแบบว่า ราคนืขับไปนี่ดูพันเรีนไปข้าวันแหนแน่ครับแบบนั้นายนนนไนนี่ขนาดไปกไ้สะดวกมมีออมมือนะไม่มีออมมือเลยนะตานีนะใครนงใครนะดูหน้าตาคนะครับผมมาขับเลยเยอะิผมอมครับนขับรถยายาเร่นายกที่ค่ะ่โอกาสเมื่อกี้ฝ่ายน้ำเงินชนะฝ่ายแดงแพ้

ขอบคุณนะคะมาดูคีน่านะคะกีฬาเกมเป็นเกมกีฬาคลายเครียดนะคะเอาแล้วนะคะภารกิจนี้นะคะไม่รู้ใครจะชนะงานนี้มุมแดงมุมน้ำเงินบอลนุ่มุมแดงนะครับเดินไปเรื่อยๆน้ำเงินลงมานี่เลยแกได้เข้าโอ้ยออกมาออกมาไม่ได้นี่เดินมามาจะไปเข้าได้ยังไงเดินมาไปตัดกัน

ไม่แล้วนะแข่งกันแล้วแข่งขันกันแล้วนะคะใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะคะไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยค่ะยานุ่งน้ำเด้อวะกีฬาสนุกสนานนะคะมุนแดงมุมน้ำเงินนะคะ ม,ม,ม,มุมแดงเบาหนุนะคะมุมน้ำนอยในกามุมพันนะคะเดี๋ยวเดีวจบเกมนี้ก่อนเกมอยู่แล้วเขามุนมันนี่บานเยมไม่เห็นที่เเ้ยเอยมาตรงนี้เลยนะทุกคนหนยบมาตรงตายเล้ยหุกโจแม่โอ้สนสเเมอนะคะเกมนี้ก็พันพันนะโอ้ยกำลังมวนว่ เอ้ม e ันมันเย็นนี hey, yeah, ้เขากมกิไปเอาคันเจ้ามาไม่จ็ติดเลยแม่ติดเลยแม่เจ้าี่งเจ้ามาเ้ามา โอ้มาคันูชูธงไมูอันี้กอนทำไมไปเหยียบแต่รอยเก่าเนาะสนุกสนานนะคะ เออโอ้โหใครเนาะจะได้อันดับหนึ่งนะคะเอ็มมันมันนะคะย็นนี้เนาะจ้าเอ็มนะคะจ้าเอ็มบ่าโจ้นะคะเนาะเอ้า โอเคสิโอ้เก่งเก่เก่งไปแล้วสานีไปยาเลงไปยางไปลเามันไปนั่นลเห็นเห็นนะใกล้ใกล้หน่อย มันสนุกสนุกนะไม่ยอมนะคะเรียวควันดำควันแดงออกแล้วไปย่งซุ้เขาไป,ไปยไปป่าเรียวเรีวเรโอ้ควันดำควันแดงออกแล้วห้ามเอาต้นไม้เป็นโอ้ ระวังเด้อน้องดำดำแดงแดงนั่นต้องให้กำลังใจคันนี้เลยมาแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะเรียงแถวเรียงแถวนี่นี่ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นนะคะโบมือใหญ่เลยดูนี่มันมันสนุกสนานนะคะฟรีฝ่ายแดงน้องนูนิฝ่ายน้ำเงินนะคะลุงพัน